สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระเบือทางอันบ้านนางัวได้พี่น้องอำเภอสว่างจังหวัดสกลนคร พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้องเมื่อนี้งัวแพงราคางัวดีดพี่น้องไปแต่ได้ ใจจ้อยก็ตัวละหมื่น สี่หมื่นหาพี่น้องราคางัวแพงเด้พี่น้อง งัวก็อึดพร้อมบาดนี้งัวก็จากเห็นว่าตลาดลงเหลงเลยบ่มีงัวเขา ราคางัวก็ดีดพี่น้อง อ่าพี่น้องเกษตรกรเด้อเลี้ยงไว้งามๆดีดีๆได้พี่น้องเด้องัวเป็นราคาเลยเด้ เขาว่าบ่เป็นบ่เป็นบ่แม่นได้พี่น้องมันเป็นอยู่เด้ มาเบิ่งในตลาดพี่จิวฮู้จักคันบ่เชื่อผมก็มาเบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> ไอ้ห้อยก็มีแต่ย่านแต่ว่าเขาเจ้าว่า <laughs> ย่านแต่บอกราคาในห้อยก็ได้ย่านแต่บอกว่าราคามันแพงมันซื้อยากว่าซั่นในห้อยก็ได้ ก็อยากให้พี่น้องได้ฮู้จักราคานี่ล่ะซื้อราคาขายพี่น้องนะ มื้อนี้เขาเจ้าญาติญาติงัวกันพุ่นน่ะพี่น้อง งัวมันอึดเลยเด้ จักบาทแล้วนี่
อู้ ต่อ
ญาติกันงัวลงก็จับเขาบอกให้แวในห้อย มันบ่มีงัวเขามาอีกเลยเด้บาทมันเบิดเลยเด้งัว เท่าไหร่แล้วนี่ สิบสองว่าติ เบิ่งเนี่ยสิบสอง ฮะ
ได้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบ่
เฝ้า
อย่าเอาอย่าเอา
ตอนมันก็จะเฝ้าเว้าเฝ้าว่าแล้วคนเว้าคนเดียวบนมันของซุปเปอร์
เออ
เอ้ยบักฮานี่แม่
มันเป็นงัวผู้ใดเดี๋ยวนี้
งัวผู้ใดกันแน่บาดนี่
นี่ล่ะ
โอ้
พูด
น้ำมา
ออกจากทางงัวเนี่ยมัน
หลีกหลีกทางงัวเพิ่นสิลงรถน่ะนะ โอ้ จับไปคนละตัวสองตัว
เดี๋ยวตัวเพื่อนน่ะขาดตลาดแล้ว
บ่งัว
ประชาสัมพันธ์หนึ่งว่าขาดตลาด
งัวขาดแล้วว่าเตียน
เท่าไหร่
เพิ่นว่างัวขาดแล้วว่าซั่นในห้อยเพิ่นว่างัวเริ่มเบิดแล้วเด้ว่าซั่น
อย่ามาคุยอะไรคุย
ก็เบิ่งแล้วเบิ่งงัวเขามาญาติกัน
ไอ้พูดว่าจบเสียจะไปว่าว่าที่สองที่สามนี่นี่มันว่าเป็น
อืม เออ
ไหนแล้วเลย
เดี๋ยวกันแหน่เพิ่นเว้ากัน
นั่น ญาติกันตัวมันมีงัวมันบ่หลายเด้พี่น้องเอ้ย
สิบเจ็ด
เบิ่งเอารถ
เก้าร้อยเจ้าขายบ่นี่ เอาทิม
โอ้ยเจ็บมันเว้ายากเว้าซ่าให้เว้าเจ้าก่อนเนี่ย ไปต่อจะได้เพิ่นเว้า
อันคู่นั่นก็บ่แล้วกันคู่นั่นน่ะ
บัตรเดียวนะมั้งสิบหกเก้าร้อย
สิบเจ็ดบ่นี่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด โอ้นึกว่าสิบเจ็ด
โอ้
อย่าลงอย่าฮะ
สิบเอ็ดโอ้ยบักต้องครับ
สิบเจ็ด โอ้
เรานี่วะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดเพิ่นเด้ ตัวนี้จักบาทตัวนี้
ตัวนี้สิบสอง
สิบสอง
ตัวนี้
เอา
ตัวนี้นะ
ห้ามลงเด้อเพิ่นว่าอย่าลง บ่ให้ลงเพิ่นว่า อืม ตัวนั้นสิบเจ็ดตัวนี้สิบสอง เอาญาติกันมูเจ้า ให้สิได้บาทนี่ หลุดร้อยเดียวหลุดร้อยเดียว อย่าหลุดหลายเด้อมันสิได้ขายอยู่
ต้องโพ
โพหยังบาทนี่ ตัวนี้สิบเอ็ด ตัวนี้ก็สิบเอ็ดพี่น้องเบิ่งรอด ถือกระแพงก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อหันว่าพ่อใหญ่วิมลว่างัวแพงเขาบ่ให้บาดนี้ เขาว่าไปซื้อ <laughs> ให้เบิ่งเอา มันซื้อยากเขาเจ้าว่าหันว่าแพงให้เบิ่งเอาโลดเออเบิ่ง เบิ่งเอาเบิ่งเอา
สิบสอง
เออมีแต่มีแต่พ่อใหญ่วิมลว่างัวขึ้นแล้วมันว่า ขึ้นบ่ขึ้นก็เบิ่งเอาเบิดบ่เบิดก็เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ เพิ่นให้เพิ่นห้องสิบเจ็ดตัวนั้นห้องสิบสอง เป็นราคาห้อง
เอาตัวนี้เอาหมื่นนึงตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้มองขายนี่ เอาหมื่นนึง
ตัวนี้หมื่นนึงนี่ เพิ่นให้หมื่นนึงแล้วนี่ขายได้หมื่นนึงแล้ว
ห้าร้อย บ่บ่
แต่ว่าหมื่นห้าร้อยยังสิขายเพิ่นว่าตัวนี้
แม่นบ่เดี๋ยวนี้แม่นบ่ตะพวกป่าเนาะ
เท่าไหร่ล่ะนี่ เพิ่นยัง
เจ็ดทุนน่ะ
สิบเจ็ดห่วยบ่แม่นสิบเอ็ดเด้
มันบ่แม่นสิบเอ็ดได้แต่พวกจะฟังผิดบ่
เออฟังผิดบ่ไม่ว่าสิบเอ็ดบ่
เพราะว่าติดต่อแล้วต้องแปดพันห้านี่
สิบเจ็ดพุ่นเด้ เออเอาแก่มาบัดนี้
พวกเว้าบ่ซื้อ
เนาะ ให้เท่าไหร่ล่ะตัวนี้
ตัวนี้
ให้เพิ่น
หลายแล้วก็สิบเจ็ด
ให้เพิ่นเท่าไหร่ล่ะ ให้เท่าไหร่ ให้เพียงให้เพียงหมื่น <laughs> เพิ่นสิบอกน้องเฮาบ่ล่ะ <laughs> โอ้ยเอาเขาเจ้าต่อราคากันเลยกันไปเบิดเลยเด้นี่ เขาซื้อกันบ่แม่นหมื่นพุ่นบ่ นี่ก็ได้พี่น้องบ่ได้เถิกได้งัว เขาเจ้าซื้อกันแล้วเรียบร้อยแล้วคู่นี้เอาห้อยไส้จักบาทละนี่ จักบาทนี่
คือเราหมื่นสองร้อยหนึ่ง
หมื่นสองร้อยจักตัวแม่ลูกนี่บ่ ให้ละขาย โอ้ห้อยย่างขายหมื่นสองร้อย นี่เพิ่นซื้อกันแล้วพี่น้อง ห้อยเพชรซื้อบ่ ขายหลายไปเลยบัตรสิขายบัตรนี่ โอ้สิขายต่อแล้ว ฮะ โอ้สิบสองห้าร้อยนี่พี่น้อง
เอาสี่ร้อย
เอากับไรสี่ร้อยบ่
ครับ
นี่พี่น้อง สิบสองห้าร้อยเพิ่นสิขาย แม่ลูกผู้ใดอยากเลี้ยงก็โทรมาหาห้อยพิษเบอร์ได้บัตรนี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
สองเก้าแปดหก
สองเก้าแปดหกอ๋อพี่น้อง สิบสองห้าร้อยบาท
ครับ
นี่แม่ลูกมองขายได้เพิ่นว่าห้ามต่อ
สามตัว
ส่งบ่บัตรนี่
ส่งกับจังโง่กันตั้งหาก
โอ้ส่งจงคุยกันอีกเท่อนึงซื้อแล้วจังส่ง เพิ่นว่าซื้อเท่ากันจังส่งกันว่าซั่น
ห้าพันหกพันเพิ่นยังบ่ขายอยู่
เจ็ดพันพันห้าพันเอาเมื่อส่งเลยเด้อเฮือนเด้อ
โอ้ยจะไว้ลูก
<laughs>
เอาไอ้ให้เขาได้ละ
อยากอยากได้เท่าใดล่ะ
หกพันเรายังบ่ขายอยู่
เจ็ดพันมาสั่น โอ้ มาริโอให้เพิ่นดูเท่าไหร่ให้ไหมดู เพิ่นว่าจะได้เจ็ดพันมาสั่นพี่น้องเบิ่งโลดนี่เจ็ดพันราคาเจ็ดพัน แม่ลูก เขาไปแล้วห้อยใหญ่นี่ โอ้ของป๋าแผงตี โอ้ลูกเล่ตัวนี้แม่ ลูกแม่จักบาทละป๋า สองหมื่นสองพันพี่น้อง งัวเลี้ยงเลี้ยงของพ่อใหญ่แผง เป็นแต่เลี้ยงอยู่เด้พุ่นน่ะ ราคาลูกแรกเนาะตู้แผงเนาะ เพิ่นว่าลูกแรก ลูกสองบ่ลูกแม่ดิเนาะ โอ้สองหมื่นสองพัน ราคาห้องต่อได้อันนี้เดสนี่ตัวนี้
หันราคาส่งกับบ่บ่ลด
โอ้หันรถนี่บ่ได้ส่ง
เออหันรถบ่ได้ส่ง
โอ้ โอ้แล้วไดวะ
ส่งมามาหับเอา
โอ้หันรถมาหับเอา เศร้าสองหันรถมาหับเอาหันบ่ทำบ่ต่อน่ะที่ไปส่งฮอดเฮือน
เออไปส่งฮอดเฮียน
นี่แม่ลูกนี่พี่น้อง
เขาว่าถ้าปูนขาว
มามาจากตัวบัดนี่
มาสองตัวนั่นตัวหนึ่ง
โอ้ตีตัวนึงจักบาทตัวนี้
นั่นหมื่นสอง
โอ้นี่หมื่นสองพี่น้อง เนาะ มันได้ลูกจักเทียไปนี่ ลูกหนึ่งเนาะ ความสูงก็ร้อยเศร้าหาหรือสามสิบนี่แหละหมื่นสอง ราคาห้องต่อรองเลยพ่อใหญ่แผงเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
สองสองเจ็ดสี่แปด
สองเจ็ดสี่แปดเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้โทรมาเลยพี่น้องเด้อ เบอร์เปลี่ยนโอ้จักบาทละมานี่ ฮะ เท่าไหร่งัวเจ้านี่ สิบสองตัวเดียวหรือสองตัว โอ้มันน่ะเป็นงัวส่งมาสิดอกเนาะ โอ้เลี้ยงลูกดีอ้าวเห็นว่าลูก เอ้าตาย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 เอาบุ เป็นนั่นน่ะก็มีเนาะโอ้สร้างปล่อยมาส้นกันบาดนี่ โอ้ อืม สิบเท่าไหร่ก็ โอ้หมื่นสองพันนี่ <laughs> แต่ลูกเพิ่นหันงามอยู่ดีนั่นดิลูกเพิ่นงามอยู่ บ่บ่มันส่งมาไหม <laughs> เนาะ ท้องว่ามันท้องมาเว้ย นี่ พวก <laughs> สิบสองเพิ่นว่า เอาผู้ใดอยากได้พี่น้องโทรมาเบอร์เฮาเด้บัดนี่ ศูนย์เก้าแปด สองศูนย์ ห้าศูนย์ สามสามห้าห้อยโทษนี่เนาะ นี่พี่น้องโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ซื้องัวได้มาเด้ <laughs> โอ้สีแดงประเภทแดงนี่โพดแล้ว
สองหมื่น
สองหมื่นบ่นี่
เออสองหมื่นเปิดไว้เด้
โอ้ราคาเปิด
แต่ว่าบ่ได้หลุดหลายพร้อมนี่นี่
รุดหลายบ่ได้
ตัวหลุดหน่อยๆ
เพิ่นว่ารุด
สองหมื่นอยู่แต่ว่าลดหลาย
เพิ่นว่าห้องไว้สองหมื่นรุดบ่หลายมันแดงแห้งเนาะ
แดง
มันหาบ่มีผู้ใดว่าอันแพงไปมาขายข่อย
โอ้ คอขาก็ดีได้เล็บเล็บดีฮะ
ไปซื้อบ่อันบ่
แดงจนดำไหม โอ้ลูกบอกหยังพอเพิ่นบ่ฮู้จัก โอ้ลูกช็อกโกแลต สีกับสีช็อกโกแลตอย่างดี โอ้งามอีหลีเนาะ งามเนาะ โอ้แข้งขาคอขามันดีอยู่ดิ สองหมื่นนี่บ่ราคาห้องไว้นั่น
ฮะ
สองหมื่นบ่
สองหมื่น
โอ้สองหมื่นต่อด้วยของบ่ได้
ต่อได้อยู่ของบ่หลาย
เบอร์เขาเด้ศูนย์ยังบัดนี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าพอพินพี่น้องพอพิน ผู้ใดอยากได้ง่วงงามแล้วโทรมาไว้ไว้มีตัวเดียวดีในตลาดเมื่อนี้
ขายลูกโดยเฉพาะ
เนาะ
ไม่ได้ขายกับผม
งามงามงามพี่น้อง เนาะ
ขาย
ฝ้าวดิพี่น้องได้มีตัวเดียวนี่ดิ
เออ
สีมันแม่เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
กินง่วงงาม
โอ้ทินง่วงงามนี่ของแท้ ง่วงขี้ไล่บ่บ่ซื้อ
บ่ได้ที่ได้เงินเป็นหมื่นไปหาซื้อพ่อ
มาหาซื้อง่วงขี้ไล่จะได้เงินเป็นหมื่นสองหมื่น
บ่ได้หน่อย
คุณอ่ะ โอ้สีนี่แดงนี่จะสิออกดำ เนาะ เอาพี่น้องโทรมาไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามีตัวเดียวนี่เด้
ตัวเดียวสามพันร้อย
โอ้หมื่นสามพันห้าร้อยลูกแรกบ่
ลูกแรก
ลูกแม่ย่างดี เอาละเด้เอาละเด้เอาละเด้
เอาเอาอีก
เอากุ้มนั่นเอาให้ละมันมันสิทำงาน
บ่เป็นหยังเป็นหยัง
อุ้ยบ้านนี่ตายเสื้อ
เอาไปลูก
มันก็ไล่หน้าไล่ตาแล้วบ้านนี่
จังว่าคล้องจังว่าคล้อง
หลงหน้าหลงหลังแล้ว เสียเท่าไหร่ก็
สาม
เพิ่นว่าหมื่นสามลูกตัวแม่อย่างดีลูกแรกเลยเนาะ นี่พี่น้องเอา ผู้ใดอยากได้กระโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาห้อยเบอร์เฮาเดี๋ยวบัดนี่ ศูนย์หกสอง หนึ่งหนึ่ง เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ดเอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองแล้วเพิ่นเอาพี่น้อง งัวมันหน่อยลงแล้วญาติงัวกันบ่ อืม
ที่แรกว่า
มันจิขาด
สิบเอ็ดร้อยหนึ่ง
ตัวไหนล่ะ
สิบสองสิขายบ่มาบ่ได้สิบสองบ่ขาย
บ่ขายจ้อย เอา สิขายขายเท่าไหร่สันบัดมองขาย ยังตายไปอีกอยู่ ที่เรียกว่าเสียสิบสอง แต่เขาให้เราให้ว่าขายบัตรนี่ โอ้ ยีเพิ่มขึ้นอีกบาทเบิ่งเอาโลดพี่น้อง สิบสองเขาให้สิบสองร้อยหนึ่งละ สิบสองห้าร้อยยังสิขายว่าสัน อะไร
บ่อ่านช่วงนะเทศกาล
โอ้เป็นนาเทศกาลเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง
บ่บ่มีหาร้อยนะครับ
เพิ่นว่านาเทศกาลมันเหมือนราคามันจะดีดเนี่ยจักหน่อยธรรมดา มันสิเข้าปีใหม่นะพี่น้อง หลังปีใหม่มาผัดสิลงบอกเขาว่าหรือจังไดบ่ลงนะปีง่วงมันบ่หลาย อืม ห้อยโพดเพิ่นซื้อหรือไปย่ายนี่
ซื้อหรอก
จักบาทซ้ำนี่
เพราะว่าคุณคุณป้าเขาไม่ได้เอิ้นคุณยายเขาเอิ้นคุณป้า
ว่ามันย่ายบ่แม่นติ
ว่าคุณป้าอยู่ว่า
โอ้คุณป้านี่หลายปานใดคุณป้านี่
หมื่นพัน
โอ้หมื่นพุ่นบ่นี่
หมื่นพุ่นนี่รุ่นนี่ก็ได้
โอ้ยนึกว่ามันแปดพันบ่แม่นเนาะ
ผู้เฒ่าแล้วก็เขาก็อยากให้หมื่นอยู่ กันรุ่นบ่ได้มีแต่เสียเสีย
จัก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแล้วถือกระแพงกับเบิ่งเอารอดคุณยายยังได้หมื่น <laughs> ยายยังหอดหมื่นพันบ่ติ
หมื่นพัน
นี่พี่น้องเบิ่งเอารอดหมื่นพันอันนั้นเด้นวัน
ตัวนั้นอยากได้ห้าพัน
หน้าเด้บาทนี่
หน้าอยากได้ห้าพัน
สิบห้าบ่นี่
สิบห้า
ขายได้ไปตัวนี้
ห้าพันสี่ว่าซั่นเพิ่นคุยกันอยู่นี่
โอ้ยังคุยราคากันอยู่
คุยราคากันอยู่ห้าพันสี่
อันนี้ยายหมื่นพัน
เออได้หมื่นพัน
อันนี้คุณป้านี่หมื่นห้า
อันนี้ดิของไป
เอาไว้ใช่นี่นี่อันนี้ไงบ่มันยายอยู่บ่นี่ อืมเนี่ยพี่น้องอันนั้นหมื่นห้าพันนั่นแล้วเพิ่นคุยราคากันอยู่ ซื้อเศร้าเอ็ดขายเศร้าเจ็ด โอ้หอยอ้วนว่าซื้อมาเศร้าเอ็ดว่าซั่นขายเศร้าเจ็ด โอ้กำไรหลายเติบเลยเนาะหกพันเนาะ
หลายดอกกำไรสี่ห้าพันนี่ล่ะ
โอ้ยชี้หาได้ให้เศร้าเจ็ด
ว่า เราเรามันเป็นช่วงนี้มันสายตีตาดิ
บ่
เออ
โอ้นี่พี่น้องเศร้าเจ็ดเด้อนี่เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ ห้องไว้หมื่นห้าพันนี่บ่เป็นแม่นางบ่ โอ้เป็นงัวเลี้ยงนี่เนาะ
เลี้ยงเนี่ยล่ะงัวแนวนี่
โอ้เนี่ยเลี้ยงเนี่ยเพิ่นว่า อยากได้สิบห้าว่าซั่นพี่น้อง โอ้มันอ้วนอยู่เด้ล่ะ เนาะ ของพ่อใหญ่แอด ผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดโรงเขียงเนาะนี่ สิบห้าพี่น้องงัวเขียง โทรมาหาพ่อใหญ่แอดโหลดเบอร์เฮาเด้บัด ศูนย์ยังล่ะ ศูนย์เก้าแปด เจ็ดศูนย์สาม ฮะ
สามสองหก
หกสามสองหกพี่น้องผู้ใดเป็นเขียงเนื้อหางัวเลี้ยงหางัวโล่งเขียงก็ มันอ้วนมันเนื้อหลายอยู่พี่น้องโทรมาเลยเด้อเด้อพี่น้องห้อยแอดพ่อใหญ่แอด พอดีลงเขียงเลยพี่น้องเพิ่นขายกันเลยนี่สิบห้าว่าซั่น
เจ็ดเมตรมันได้เงิน
งัวเล่
โอ้ยซอยกันซอยกันรักกันรักกัน
สิบสิบสิบห้าติ
ป้าคอยถอดรักมาเลย
โอ้
จังหวัดเหรอ
สิบห้าเด้เพิ่นว่า
ขายแล้ว
เออ
โค้งมันดี
โค้งดีบ่ โอ้ไป
ไป
สิบห้าเด้พี่น้องนี่เพิ่นซื้อกันในตลาดนี่ล่ะ มันหายังจอยอยู่เอาไปขุนเอา
อีหยังล่ะ
ไปขุนเอา เพิ่นว่าสามหมื่นเพิ่นได้พี่น้องนี่ มันสมละไปนี่ เพิ่นว่าไปสมเอาเด้อว่าซั่น เพิ่นว่ายังมาสมไปสมเอาว่าซั่นราคาสามหมื่น หัวแดงมันจากแพงแน่จักหน่อยเด้พี่น้อง คุณน่ะงามเถอะ แม่นางสูงร้อยเท่าใด ร้อยสี่สิบฮอดอยู่บ่ ร้อยสี่สิบสามพุ่นบ่ โอ้ถ่ายบักใหญ่เนาะ ถ่ายอ่ะถ่ายใหญ่ดีอยู่ นี่พี่น้อง
ซื้อในราคาสามหมื่นแถมบักกะลิงครับ
โอ้ อันซื้อในราคาสามหมื่นนี่แถมมันนี่เลยมันในข้อเลยเนาะ บ่แถมหัวอาหารบ่ สองอาหารสอบหนึงเนาะ โอ้ยจะแถมหน่อยหลายสามโลว่าซั่นเฮาไผล่ะเจ้าของเพิ่น นี่พี่น้อง หอยบน เบอร์ เบอร์มาเบอร์มา
แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อหอยบนหอยบน เพิ่นว่า หนึ่งหมื่น หมื่นหมื่นเท่าไหร่ก็ โอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทดีพี่น้องนี่ เป็นงัวขาว เป็นงัวโบดบ่ หมื่นเจ็ดพันเออหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสะดอกว่ามันหมื่นเจ็ดพัน จักบาทนี่ เท่าไหร่ โอ้สิบห้าพุ่นตี กลัวจักบาท ห้าพันเท่าไหร่ ป้าดห้าพันเก้าพี่น้องเบิ่งโลดเล่เบิ่งโลด ราคาเล่เป็นราคาได้พี่น้อง ห้าหมื่นเออ <laughs> สิบห้าเก้าร้อยว่าสั่นคุณ ไปลด งัว ราคางัวพี่น้องเบิ่งเอาโลด สิบห้าเก้าร้อยแต่กี้มันแปดพันหนึ่งได้ซ้ำนี่ นี่ครับเป็นควายดอนบ้านนี่พี่น้อง ควายดอนควายเผือกกับควายดอนอันเดียวกันเด้อ นี่พี่น้อง นะ ดอนกับเผือก เป็นควายดอนควายเผือก ควายแม่ตัวเนาะโอ้แม่พี่น้องแม่ อันนี้แม่บ่ตัวนี้ แม่บ่ทั้งสองเนาะเท่าไดล่ะคู่ดิ โอ้สองหมื่นห้าพัน เป็นควายเผือก ราคาเศร้าหาว่าสัน อันดอนบักเถิกบักนี่เด้สัน เถิกดิแม่นี่
แม่แม่แม่
โอ้แม่สิบสองบ่นี่ห่วย
คู่ที่เท่าไหร่กันแล้ววะ
คู่นี่เศร้าหาแล้ววะ
ขายล่ะ
กำลังสิซื้อ <laughs> เขาเจ้ากำลังสิซื้อ อันนี้สิบสองว่าสันเบิ่งโลดพี่น้อง อันนี้เศร้าหา มันเป็นควายดอนมันเลยแพงบ่ฮะ เป็นแพงน้ำสีมันเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเศร้าหาของท่านสอทอสอทอหรืออบต เบอร์เขาเบอร์หยังล่ะบ่ทันร้องเนาะ
นายกไก่
ศูนย์นี่ก็
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
สองศูนย์สี่หนึ่ง
สองศูนย์สี่หนึ่งท่านร่อง เดี๋ยวสมัยหน้ามันสิเป็นนายกบัน
บ่แม่นท่านรอง
ฮะ
มันเป็นนายก
นายกแล้วบ่โอ้ลงนายกแล้ว ได้เป็นนายกล่ะ <laughs> สี่หรือห้า
สี่ครับ
โอ้ยัดเน่นเนาะไร่ละหมื่นกว่าบ่
บ่รู้กันเขาสิ
โอ้ เอาไปให้เขียงบ่เลือเป็นโรคขุน โอ้ไปขุนต่ออีก โอ้พี่น้องคุณว่าไปขุนต่อว่าซั่น ตลาดหน้างัวนี่ งัวบ่หลายงัวเริ่มเบิดเริ่มขาดตลาดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้งัวราคาดีเด้ตามผมสอบถามเบิ่งถามเบิ่งแต่ละตัวละตัวมันจะตัวแพงๆแหม แต่ว่าก็ย่ำตัวซื้อตัวห้องก็มีพี่น้องราคาเขาห้องไว้ก็มีตัวซื้อจริงก็มี ราคามันก็พอพอเลี้ยงพอซื้ออยู่ช่วงนี้พอขายอยู่ผู้ซื้อก็พอซื้อผู้ขายก็พอขาย ได้หน่อยแน่ๆก็ได้ราคาไหม แต่ว่าอย่าให้เขาเจ้าไป อันนั้นเด้อตัวเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งที่เขาเจ้าไปตัวซื้อตัวขายเด้ เขาเจ้าว่ามันตึกเถือกบัดแล้วไปซื้อน้ำเฮามาแล้วเขาก็ลงเสื้อแล้วบัดนี้โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเขามาขายตลาดแพงๆ เอาเบิ่งเอาพี่น้องอย่าว่าพ่อใหญ่วิมลเว้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอานี่แหละตามที่ผมไปสอบถามเขาให้ผมเรื่อยแม้ว่าผมว่างัวราคาแพงเขาเจ้าว่าไปซื้อน้ำตลาดมันซื้อยากว่าซั่นเขาเจ้าก็ให้อยู่โอ้ เอาเมื่อหรือขายนี่ งัวพิษ เอาเมื่อหรือขาย
ขายแล้วครับ
ขายหลายไปได้บัดนี้ โอ้ขายดีเนาะ
ขายสิบสองสองสิบสองสองร้อย
นี่บ่
ครับ
ตัวนั้นเด้บัดตัวเฮิงนั่น ตัวก้อนนั่น
จักตัวหนึ่งของตัวท่าน
ฮะ
ก็ลูก
ตัวท่านขายจักบาททั้งจอนั่น
เฮ้ย
ขายจักบาทตัวนั้น
พันเดียว
ขายพันเดียวนึงบ่
ครับ
โอ้นี่ตัวนี้เพิ่น
ตัวนี้พันเดียวเนี่ย
มันขายพันเดียวนึงว่าสันตัวนี้หมื่นเอ็ด
แม่
เอาบ่ได้เอาขึ้นมาสองตัวนี่
ในรถโม่
โอ้ใส่คันไหม นี่พี่น้อง โอ้รถพอดีเฉพาะเนาะ อันนี้เพิ่นขายพันหนึ่งสิบเอ็ดพี่น้องบาพันหนึ่งนั่น
แม่นี่พันหนึ่ง
อ่ะหมูในตัวยักบาทละนั่น
ตัวสี่พัน
โอ้ตัวละสี่ห้าพันดินี่พี่น้อง สี่ห้าพัน
มามามา
โอ้บักทึกบักข้างในจักบาทบักในนั่น ตัวในจักบาท
แปดพันครับ
แปดพันบ่นั่นขายละไปนี่
ยังครับเพิ่นนั่นเจ็ดพันห้านี่
โอ้เจ้า โอ้เพิ่นให้เจ็ดพันห้า
แปดพันเอาเงินสามร้อย
ก็ซื้อตัวนี้ตื้มติ มันไม่ได้ขายก็ซื้อตื้มตัวนั้นมันจอยตัวนั้น สิบสองล้านไป เขาเจ้าซื้อขายกันดีมื้อนี้พี่น้องงัวมันบ่ค่อยหลาย เนาะงัวบ่หลายซื้อขายดีเด้ แล้วแล้ว
สิบสามนั่นแล้วหรอบ่
แล้วเลยดิ
จะไปขายเห็นหยัง
สิไปยังละบัดนี้ สมมุติบอล
สิบห้าร้อย
เล่น เล่น
สิบห้าร้อยขายบ่
เขาเจ้า เขาเจ้าห้องเท่าไหร่นี่
เขาห้องเจ็ดพันห้านี่
บ่ตัวนี้แม่สิบเจ็ดห้าร้อย
เจ็ดพันห้าเลย
แม่นอยู่บ่ เจ็ดพันห้าซื่อๆบ่แม่นหรอก
โอ้ยแต่
ฮะ
ผมยังขายแปดพันห้า
บ่สิบเจ็ดเป็นไปบ่ได้อีกเจ็ดพันห้าซื้อก็เป็นไปบ่ได้อีก
ของผมนั่นตัวนี้มันน้อยกว่าของผม
บ่ใช่เจ้าเจ็ดพันห้านั่น
ผมขายแปดพัน
แต่ว่าตัวยืนอยู่นั่นเด้
แม่น
ไปเทียบใช้กับตัวยืนอยู่นั่นเจ็ดปัญหามันก็คนละทีบเนาะ
ยืนอยู่เขาขายหกพัน
บ่หกพันห้องเจ็ดพันห้า
พูดพูดอยู่นั่นหล่นลุงผมบนเออ
บ่ โอ้ นี่ จักแล้วว่ายืนอยู่หันเนาะ
อยู่หันน่ะมันทั้งรถ
เบิ่งเนี่ย
นี่มันก็ยืน
อันนี้เจ็ดพันห้าครับตัวนี้เจ็ดพันห้าเนาะ ก็เลือกเอาตัวนี้เนาะโอ้ยจักยังไงดอกเว้ย
เจ็ดพันห้า
มัน
หมื่นคน
โคตรน่าจูเจ้าเมื่อว่าเจ็ดพันห้าอยู่นี่บ่ สิบสองห้าร้อยพุ่น โอ้ยหอยอ้วนแม่ บ่ สิบสองห้าร้อยพี่น้องราคาห้องเพิ่นว่านั่นสิลดได้เด้เนาะ ลดได้ลดได้พี่น้องนี่เป็นงัว อันแยกลูก เบอร์ติดต่อเขาศูนย์ยังเนาะ ของใครล่ะ โอ้ตูไล่โอ้ของหอยไล่หอยไล่เดี๋ยวจะถามหอยไล่พี่น้อง ไม่หอยน้ำกันเป็นฝูงพี่น้อง <laughs> เบื้องในหอยรถพุ่นอ่ะเบื้องเนี่ยพุ่นอ่ะ <laughs> ไหลไหลไหลนะว่ามันเอาบุญพระเวท น้ำง้อคู่เดียวนี่ เบิ้งรถเบิ้งรถพี่น้องเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งพุ่นอ่ะ <laughs> เอาเศร้าเข้าไป โอ้ยได้ทองคำห้อย ห้อยทองคำน้ำซิ่งเศร้าเนี่ย บ่ โอ้ยเบิ่งในห้อยพี่น้องเห็นงัวเข้ามาบ่เคยเห็นงัว เอา เป็นยังไงบาททั้งไผละงัวไผละบาทนี่ ฮะได้แล้วบาทไผละได้ เอาแย่งกันญาติเอา เอา เอา เบิ่งเอาบาทนี่ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา โอ้เท่าไหร่ล่ะขายเท่าไหร่ล่ะ ฮะ สามหมื่นสี่พัน มือแรกเอา สามหมื่นสี่พันบาทโอ้ย โฮมเวินเวินเลยมันได้มันผู้นั้นได้บาทนี่ อืม จอดดึงมาเอาญาติเอา
มาอีกแล้ว
บอยขายอีกดึงไว้ไว้ เอา โหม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 หลายแห่งขึ้นนะบาทนี่ โหมหลายแห่งขึ้น เบิ่งเอารถราคาแลนบาทนี่เบิ่งเอารถ มันบ่ได้ยินดอกเออได้ของดีปานนี่สี่หมื่นบาทนี่เอา ไปจังไดหมู่เจ้า ใจเย็นๆดิ <laughs> คนหุ่มหลาย ให้บอกคนหุ่มเนาะ ลูกมันแท้ๆนี่แล้ว ลูกมันนี่แล้ว
นมคือเหี่ยว นมมันบ่แม่นเด้บ่แม่น
หวาลูกมันล่ะมันพันได้กินซื่อ
แต่มันได้กินมันยังกินเต้ากับใหญ่อยู่ตัว
โอ้พี่น้องเอ้ยหุ่มกันญาติกันนี่
ยังไม่ได้ขายเราไปแล้วกันได้
โอ้สี่หมื่นบาทดิมองขายนั่น
วัวนะมีแต่คนหู
คนหุ่มหลาย
ขายบ่ขาย
สี่หมื่นมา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 ไป
จะว่าอะไรความมีแต่คนหุ่ม
เออคนหุ่มโพดเว้ย
เอามันดีตัวหนักนั่นเนี่ย
ฮะ เออ
ได้สี่หมื่นกูขายเสีย
สี่หมื่นเซียวบ่แก้วกับเซียวบัด <laughs> เซียวก็ว่าเป็นเซียวสี่หมื่นอย่างเดียวยังขาย เบิ้งรถได้ห้อยเบิ้งพี่น้องเบิ้งรถเบิ้งรถเขาจะหุ่ม <laughs> โอ้ คนซื้อเขาได้ที่แรก
สามสิบสี่
สามสิบสี่
มันพอสื่ออยู่
เขาซื้อแล้วเนาะสองตัวเนาะ
อะไรสามพันเด้อ เศร้า
คนไหนก็ได้สามพันแล้วว่าสัน
ไอ้
อืม
มอยละสั้นนี่ ต่อลงมามีแต่คนหุ่ม
สามหมื่นสี่คนหุ่มหลายราคาแห้งแรงแล้วนี่พี่น้อง สามหมื่นสี่พันเพิ่นซื้อ
ห้าพันมึงเอาบ่
เฮ็ดมาสี่หมื่นรถเฮ็ด เฮ็ดสี่หมื่น โอ้เบิ่งเอาพี่น้อง พี่ลึกแล้วหมื่น อืม
เจ้าไว้
อืม มันแม่นลูกมันบ่ล่ะ นมมันคือว่าเขาเจ้าสังเกตนมคือว่าแม่นนมกินสั่นบ่มีเต้าเด้ มันแล้วเด้มันคนละโตเด้ มันบ่แม่นนมมันเด้ มันเป็นลูกบุญธรรมซื่อเด้
พันตัวละพัน ขี้กระเดือนใหญ่น้อยสำเนีย
อ้าว ให้เท่าไหร่ล่ะ ให้กำไรเท่าไหร่ล่ะ ไม่ยังล่ะ
ซื้อของเราเราซื้อของเห็นของงามบ่ได้
ฮะ โอ้ยพูดก็บ่ได้ สำนึกเด้ของงามเห็นของงามนี่ซื้อแล้วเด้
ยิ่งเลี้ยนสี
โอ้ โอ้ ซื้อเพิ่นจักบาทล่ะ เศร้าหาบ่หรือเศร้าหนึ่ง
สามพัน
โอ้ซื้อสามพันเอาเพิ่นคือกล้าขายสามพัน สามพันอีหลีนี่แลกเอาบ่ ฮะ เศร้าสามแล้วเพิ่นห้องเศร้าเดียวหนึง
เขาเปลี่ยนกันตีตีมาสูงตี
เปลี่ยนกันแล้วก็เติมกัน
โอ้ โอ้เติมเงินอีกสามพัน เพิ่นเลยเพิ่นเปลี่ยนกันตัวเพิ่นห้องเศร้าเดียวหนึง
เจ้ามาให้สิบห้า
อืม
เราขายมาเจ้าสิบแปด
อืม ยังสู้กันอยู่
ไม่สู้
เท่าไหร่ละบัดนี้
ต้อมให้ สองพัน
ที่ อืม เขาเจ้าไรราคาไหลไปหอดใส่แล้ว
จักต่อกันอยู่
อืม เมื่อนั่นห้อยท่าน ห้อยท่านราคาไหลไปหอดใส่แล้ว
หกไปสองพันอะไรเขาให้สามสิบหกอ่ะ
เขาให้สามสิบหกเหรอ
ครับที่สามสิบสี่เขาให้สาม
แต่ว่ายังบ่ขายอยู่
แล้ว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 
โอ้แล้วล่ะไผเรา
แล้วแล้ว
โอ้เอาแล้วล่ะ
เมาขอบ่ได้มันเพราะว่าซื้องัว
ไผไผผู้เอา
นี่ละนี่ละ
โอ้ห้อยท่านเอา มันแม่นลูกมันอยู่
บ่แม่นก็สร้างซื้อรถจะได้เอ้ยบ่ตาย ไอ้กินยากินน้ำบ่ตาย
โอ้มันใหญ่เลยเนาะ
ครับ
อืม
เพราะอะไรก็สร้างผมบ่ได้ตีว่าลูกว่าเต้า
สามสิบหก
เออ
เขาเจ้าซื้อกันแล้วซื้อรอดมันใหญ่ปานนั่น
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวว่าแม่ว่าลูกพ่อได้ซื้อซื้อเลย
มันเดินหน้าได้อยู่เนาะ
แมน
เดินหน้าได้อยู่ นี่เด้เราเนี่ยซื้อ
ครับผม
เราเอาแล้ว
สามสิบหก
ครับ
โอ้ยพอซื้อเราสามหมื่นหกนึงเนาะ
โอ้ย
หาใช้ได้เนาะ
หาใส่ได้
เขาออกได้สองพัน
โอ้ ย
เขาจะเขาเจ้าซื้อสามสิบสี่เขาเจ้ามามาขายกำไรสองพันพี่น้องอยู่ในตลาดนี่สามสิบหก อืม งัวมันก็เริ่มหน่อยลงแล้วล่ะ
ถ้าไปต่อมันว่ามันหนองไร
บ่
แนวมันซื้อแต่แม่มันนี่แต่พอเขาปั้นซ้ำนี่ได้มันซื้อมาสี่หมื่นกว่า
อืม
แม่มันน่ะเออ